นี่นะผมถุงมือนี่นะผม เราใช้ก็คือเนี่ยผมมันจะใช้ในการโกยดินขึ้นมา นิ้วเราจะไม่เป็นไรยิ่งเป็น เนี่ยหินที่มันก้อนๆแข็งๆแบบนี้มันถ้าเราใช้มือนี่แหกแน่นอน ครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิว ถุงมือ ที่ผมคิดว่าถ้าใครจะทำการเกษตรมัน น่าสนใจมากครับผมอันนี้คือผมไม่ได้โฆษณาไม่ได้อะไรนะผมคือ จากการใช้งานจริงครับผมแล้วผม รู้สึกว่าผมชอบมันมากเลยครับผมก็คือถุงมือเนี่ยอันนี้คือผ่านการใช้งานมาแล้วครับผมจะเห็นว่าสภาพมันค่อนข้างเก่านะผมนี่ ถุงมือนี้มันเหมาะสำหรับการขุดหลุมการพรวนดินการอะไรที่ต้องทำกับดินโดยใช้มือนะผม อันนี้มันตอบโจทย์ค่อนข้างดีครับผมโดยเฉพาะไอ้ไอ้ที่เป็น พลาสติกที่เป็นเหมือนเล็บเนี่ยผมมันช่วยในการกุยดินซึ่งผมต้องยอมรับว่ามันเป็นสิ่งที่มัน ช่วยให้การทำงานเรามันง่ายขึ้นครับผมแต่ก่อนเนี่ยไม่มีถุงมือนี้นะผมเวลาผมขุดหลุมแต่ละทีครับผมเนี่ย ผมไม่ได้ใส่ถุงมือนะหรือว่าใส่ถุงมือก็ตามครับผมเล็บพวกนี้มันจะฉีกหมดเลยครับผมนี่ เพราะว่าเล็บมันจะทิ่มเข้าไปตามนี้มันจะฉีกมันจะเจ็บ รู้สึกว่ามันจะเจ็บนิ้วไปหมดเลยครับผม แต่พอเราใส่ถุงมือนี้เข้าไปครับผม ผมคิดว่ามัน มันดีครับผมเลยอยากจะ แนะนำให้คนที่ ทำการเกษตรที่ต้องใช้มือในการ พรวนดินการอะไรก็ตามครับผมผมคิดว่ามีไว้ดีครับผมราคาผมซื้อมาน่าจะ หลักหลักร้อยหรือเปล่าผมจำไม่ได้นะผมเดี๋ยวต้องไปดูราคาอีกทีหนึ่งครับผมแต่ว่าไม่แพงครับผมเมื่อเทียบกับประโยชน์ที่ได้รับจากมันก็คือมันดีมากครับ อันนี้ก็คือเนี่ยผมผมใส่ตรงมันลอกมาแล้วครับนี่ นี่ นี่ใช้งานมัน ซื้อมาก็ได้ ห้าหกเดือนแล้วนะนี่ครับผมมันยังใช้งานได้อยู่เลยครับผมนี่ นี่ถึงมันจะลอกไปบ้างแต่มันก็ยังใช้งานได้ครับผม ทีนี้ มัน เราเราพูดถึงข้อดีมันไปแล้วใช่ไหมผมทีนี้ข้อเสียมันคืออะไรบ้างครับผม ยกตัวอย่างผมใช้ในการขุดดินนะ อันนี้ผมใช้ในการขุดดินนะผมขุดหลุม ทำเสาพวกนี้ครับผม ถ้าไปเจอดินแข็งเนี่ย หรือว่าไปเจอดินพวกนี้เวลาเราจะ กุยดินเราจะใช้ข้อมือข้อมือส่วนนี้ครับผมในการที่จะโกยดินขึ้นมา เนี่ยครับผมสองข้อนี้นี่ สองข้อ ข้อปลายกับข้อนี้ในการที่จะโกยดินขึ้นมาซึ่งเวลาเนี่ยเวลาเวลาใช้เนี่ย มันจะปวด มันจะปวดข้อพวกนี้มากครับผมเวลาเราใช้งานแต่ว่าข้อดีก็คือมันจะถนอมมือเราถนอมเล็บเราครับผมแต่มันก็แลกมาด้วยการขุดแล้วมันจะปวดเนี่ยผมปวดข้อเนี่ย สองข้อเนี่ย เนี่ยของนิ้วเราทุกนิ้วเลยครับผมเวลาเราโกยดินขึ้นมาเราจะเราจะใช้แค่นี้ครับผมเวลาโกยขึ้นมาเราจะใช้แค่นี้โกยขึ้นขึ้นมา มันก็เลยจะปวดครับผมแต่ว่ามันดีครับ มันดีจริงๆอันนี้ก็คือมาแนะนำเนี่ยผมเราจะใช้ข้อนี้ในการโกยดินนี่มันก็เลยจะค่อนข้างที่จะ จะเอจะปวดนิ้ว แต่ว่ามันก็ช่วยเซฟมือของเราครับผม อันนี้ก็คือมาแนะนำให้ ให้คนที่ กำลัง ต้องการไอเทมนี้อยู่ครับผม อันนี้ผมไม่ได้โฆษณา ไม่ได้ค่าโฆษณาอะไร ผมก็คือมาแนะนำ เฉยๆครับผมสำหรับคนที่ สนใจครับผม ไปซื้อใน Lazada ก็ได้ผมไม่กี่บาทจริงๆ คุ้มแน่นอนครับผม เดี๋ยวผมจะไป สาธิตให้ดูว่ามันใช้งานดียังไง มันดี เราให้ตัดสินเอาครับว่าควรจะซื้อหรือไม่ซื้ออะไรยังไงครับผม เดี๋ยว ไป ขุดดินกันดูครับผมมีวันนี้มีภารกิจขุดหลุมครับผม ผมขุดเสร็จไปแล้วสองหลุมเหลืออยู่หลุมหนึ่งครับผม เดี๋ยวผมจะ ถ่ายตอนใช้ถุงมือนี้ให้ดูครับผม เดี๋ยวไปดูกันครับ นี่นะผมถุงมือนี่แหละผม เราใช้ก็คือเนี่ยมันจะใช้ในการโกยดินขึ้นมา นิ้วเราจะไม่เป็นไรยิ่งเป็น เนี่ยหินที่มันก้อนๆแข็งๆแบบนี้มันถ้าเราใช้มือนี่แหกแน่นอนครับหรือว่าถุงมือธรรมดาทั่วไปนี่แหกแน่นอน ถ้าเราใช้นี่เนี่ย มันจะ นี่ครับผม มันจะใช้เล็บเนี่ยในการ โกยดินขึ้นมา ซึ่งมันดีมากเลยนะยิ่งเป็นดินแข็งๆแบบนี้เนี่ยถ้าเราจะขวบแบบนี้มือเนี่ยหมดสิทธิ์ครับ แต่ถ้าเป็นเนี่ยถ้าเป็นถุงมือนี้ก็คือ เห็นไหมครับดีมาก อันนี้ผมใช้วิธีการแยกเอานะเพราะดินมันแข็งครับ ยิ่งดินแข็งเนี่ย นี่ครับ เห็นไหมครับ เดี๋ยวดูนะแล้ว มาดูมือผมนะผมหลังจากขุดไปอ่ะผมใช้ถุงมือเนี่ยขุดไปแล้วสามหลุมนะผมเราจะถอดถุงมือให้ดูว่ามัน มันดียังไง นี่นะ นี่นะผม เดี๋ยวจะถอดถุงมือให้ดูนะผม อันนี้หลังจากขุดไปสามหลุมแล้วนะ เดี๋ยวผมจะถอดถุงมือให้ดู ว่ามือผมมันจะแตกหรือเปล่า มันจะแหกหรือเปล่านะ ดูนะผม นี่ ถอดแบบให้เห็นแต่จะเลยนะ เห็นไหมผม โฟกัสไหม นี่นะ มันดีจริงนะ ผมบอกเลยครับผม คือควรจะมีอ่ะ ใช้ในการปลูกผักก็ได้ครับผม มันจะใช้ ใช้ในใช้ในการปลูกผักก็ได้ผม มันจะช่วยเรื่องการพรวนดินครับผม เราใช้มือ มันง่ายกว่าอยู่แล้วผมว่า มันถ้าใส่ถุงมืออะนี่มือผมไม่ได้เป็นอะไร แต่จะปวดครับผม ปวดข้อนี้ เนี่ย สองสามข้อนี้ ข้อนี้ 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 สามข้อนี้จะปวดเป็นพิเศษครับผม เพราะมันต้องออกแรงแบบนี้ แล้วมันจะปวด แล้วปวดข้อมือนิดหน่อยครับผม แต่ว่าโอเค ดี ก็ประมาณนี้ครับผมมีมาแชร์ให้ฟัง เท่านี้ผมหวังว่ามันจะเป็นประโยชน์ครับผม นี่คือหลุมที่ผมขุดไปเนาะ นี่ครับผม ผมที่ผมขุดไป ตัวใช้ถุงมือเป็นตัวช่วยในการขุดหลุมครับผม แล้วมือผมก็ยังปกติอยู่นะ ไม่มีปัญหาอะไร ก็หวังว่ามันจะเป็นประโยชน์กับใครหลายคนครับผม สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมรับฟังครับผม สวัสดีครับ